ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่เจี๊ยบจะพาเด็กๆไปดูนกค่ะ ปกติเวลาเราไปดูนก เราจะต้องใช้กล้องส่องดูใช่ไหมคะ เพราะนกเขาจะตกใจบินหนีเวลาเราเข้าไปใกล้ๆ แต่นกที่พี่เจี๊ยบจะพาไปดูเนี่ย ตัวใหญ่มาก ไม่ต้องใช้กล้องส่องทางไกลก็เห็นได้ชัดค่ะ แต่ไม่ควรเข้าใกล้มากเกินไปนะคะ เพราะบางตัวก็อาจจะดุร้ายทำร้ายเอาได้ เอ๊ะ นกอะไรที่ตัวใหญ่และอาจทำร้ายคนได้ เฉลยเลยนะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบจะพาเด็กๆไปดูนกกระจอกเทศค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะต้องนั่งเครื่องบินไปแอฟริกานะคะ ถึงจะได้เห็นนกกระจอกเทศตัวเป็นๆ แต่เดี๋ยวนี้ในประเทศไทยก็มีการเลี้ยงกันหลายที่เลยค่ะ ในสุราษฎร์ธานีของเราก็มีการเลี้ยงกันนะคะ พี่เจี๊ยบยังเคยได้รับไข่นกกระจอกเทศเป็นของขวัญวันอีสเตอร์เลยค่ะ ใบใหญ่มาก ตอนที่เจาะเอาไข่ต้องใช้กะละมังรองถึงจะใส่หมดค่ะ ทำไข่เจียวแล้วกินได้สิบกว่าคนเลยค่ะนกกระจอกเทศตัวผู้จะมีขนาดโตกว่าตัวเมียมากนะคะ ตัวผู้เมื่อโตเต็มวัย ขนตามลำตัวก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ ส่วนขนปีกและขนหางจะเป็นสีขาวค่ะ ส่วนตัวเมียจะมีขนตามลำตัวสีน้ำตาลเทาอ่อนนะคะ ปากของนกกระจอกเทศจะมีลักษณะแบนและกว้างมาก ดวงตากลมโตมาก และมีขนตายาวงอนด้วยค่ะ ส่วนหัวของเขานะคะ ถ้าเทียบกับตัว ก็จะทำให้หัวดูเล็กไปเลย นอกจากนั้นลักษณะเด่นอีกอย่างของเขาก็คือศีรษะล้านค่ะ แต่จริงๆแล้วเขามีขนอ่อน บางๆสีเทาและสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ส่วนคอก็จะยาวและมีขนอ่อนเหมือนกับหัวค่ะ นกส่วนมากจะบินได้ใช่ไหมคะ แต่ปีกของนกกระจอกเทศมีขนาดเล็กไม่สมกับขนาดลำตัว ขนที่ปีกยาวพอสมควรก็ไม่ใช่ขนสำหรับการบิน นกกระจอกเทศเลยเป็นนกที่บินไม่ได้นะคะ แต่จะว่ายน้ำได้แบบเป็ดไหม พี่เจี๊ยบก็ไม่เคยเห็นเขาว่ายค่ะ ที่สำคัญคือตีนนกกระจอกเทศไม่เหมือนตีนเป็ด และไม่เหมือนตีนนกอื่นๆนะคะ เพราะเขามีนิ้วเท้าข้างละสองนิ้วเท่านั้นค่ะ ใต้นิ้วเป็นเนื้ออ่อนๆ ไม่มีผังผืดเหมือนตีนเป็ด และนิ้วของเขาก็จะทู่ๆใหญ่ๆค่ะ นกกระจอกเทศตัวผู้จะมีความสามารถพิเศษกว่าตัวเมียนะคะ เพราะเขามีลำคอที่แตกต่างไป ทำให้นกกระจอกเทศตัวผู้โก่งคอและทำเสียงร้องเรียนแบบสิงโตได้ มาดูความพิเศษของนกกระจอกเทศกันต่อค่ะ ที่เขามีนิ้วตีนแค่สอง ก็เพราะว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์โลกที่พระเจ้าทรงสร้างค่ะ สัตว์ที่ไม่ใช้ความเร็วของฝีเท้าจะมีนิ้วครบชุดมือเท้าข้างละห้านิ้วนะคะ แต่สัตว์ที่มีความเร็วของฝีเท้าเพื่อวิ่งหนีศัตรูก็จะมีจำนวนนิ้วเท้าน้อยกว่าค่ะ อย่างม้าที่วิ่งเร็วมากๆ ก็เป็นสัตว์ที่มีนิ้วเดียวที่เรียกว่ากีบเท้าม้าค่ะ นกกระจอกเทศก็เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วมากค่ะ ลูกนกอายุเพียง สองถึงสาม วันก็จะวิ่งได้แล้ว และที่บอกว่านกกระจอกเทศตัวใหญ่มาก คิดว่าเด็กๆอาจจะเคยเห็นการ์ตูนที่มีคนขึ้นไปขี่บนหลังของมันได้นะคะ เขาตัวใหญ่มากจริงๆค่ะ ขนาดโตเต็มที่สูงได้ถึง สอง เมตร หรือ สองจุดห้า เมตร น้ำหนักเมื่อโตเต็มที่จะหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม และนกกระจอกเทศก็เป็นสัตว์ที่อายุยืนได้ถึง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปีค่ะนกกระจอกเทศตัวผู้จะเป็นเหมือนผู้นำฝูงนะคะ เขาจะดูแลนกกระจอกเทศตัวเมียหลายตัวค่ะ พวกเขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูง หากินในทุ่งกว้าง ถ้าในธรรมชาติอย่างแอฟริกาที่เป็นถิ่นกำเนิดของเขา เราจะเห็นนกกระจอกเทศอยู่ร่วมกับม้าลายและยีราฟได้ค่ะ อย่างที่บอกว่าต้องระวังในการที่จะเข้าใกล้เขา เพราะว่านกกระจอกเทศจะต่อสู้ป้องกันตัวด้วยการกระโดดเตะ และแรงเตะของเขาก็รุนแรงมากค่ะ ส่วนเรื่องอาหารการกินของเขาก็จะมีความคล้ายกับนกกินพืชอื่นๆนะคะ เพราะเขาจะกินหญ้าเมล็ดพืช ผลไม้สุก แล้วก็สามารถกินสัตว์ตัวเล็กๆด้วยนะคะ ที่น่าเป็นห่วงคือนกกระจอกเทศชอบกินของแปลกปลอม โดยเฉพาะสิ่งที่สะท้อนแสงได้ เช่น นาฬิกา ขวดพลาสติก เพราะฉะนั้นเราต้องคัดแยกขยะให้ดีและทิ้งลงถังนะคะ เพราะยังมีสัตว์อีกหลายตัวที่เผลอกินขยะเข้าไปโดยไม่รู้ค่ะ ในประเทศไทยมีการเลี้ยงนกกระจอกเทศกันมากนะคะ ที่น่าทึ่งก็คือนกกระจอกเทศถูกนำเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรก ตั้งแต่สมัยอยุธยาโน่นเลยค่ะ ก็คือใน รัชสมัยพระเจ้าเอกทัตมีบันทึกในพงศาวดารคำให้การชาวกรุงเก่าระบุว่าราชทูตชาวอังกฤษนำนกกระจอกเทศพร้อมสิงโตและม้าเทศจากแอฟริกาเข้ามาถวายเป็นบรรณาการจึงโปรดเกล้าให้เลี้ยงไว้ในพระราชวัง มีเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับนกกระจอกเทศด้วยนะคะ เด็กๆเคยได้ยินหรือเห็นใช่ไหมคะว่าเวลานกกระจอกเทศตกใจหรือกลัวจะใช้หัวซุกหรือมุดลงในทราย แต่นั่นเป็นความเข้าใจผิดค่ะ ความจริงนกกระจอกเทศเขาจะชอบก้มหัวลงใช้จะงอยปากพลิกไข่ในหลุมขนาดใหญ่วันละหลายครั้งมากกว่า
พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ทุกตัวให้แปลกและแตกต่างอย่างอัศจรรย์ และสั่งมนุษย์ให้เป็นผู้ดูแลค่ะ และในวันหนึ่งที่แผ่นดินโลกใหม่ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ และเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกัน และเด็กเล็กๆก็จะนำพาพวกมันไป